พูด
พี่กิน
เดิม
ง่ายๆเถอะ
พี่กินคอลลาเจนของมาดามป่ะ
เหมือนเดิม
ใช่ใช่
จริงๆเขากินคอลลาเจนของมาดามเนี่ยแหละ
ใช่
อืม
จริงๆแล้วพี่ได้มีโอกาสกินคอลลาเจนของมาดามเนี่ยอย่างที่บอกว่าเป็นออร่าบลูแคร์โกลว์คอลลาเจนแล้วเป็นไงบ้างพี่
คือคือจริงๆแล้วเนี่ยชอบตรงที่เอาเอาอย่างแรกเอาที่ที่สัมผัสง่ายที่สุดเลยคือไม่คาว
ถูก
ปกติคอลลาเจนเนี่ยถ้าจะได้เรื่องเนี่ยมันจะต้องมีติดคาวนิดนึงเนาะอย่างแรกเลยคาวแต่ปรากฏว่าสิ่งที่ได้ต่อจากนั้นมามันมีเรื่องอื่นๆก็คือเนี่ยผิวอันนี้คือห้าสิบสี่
เออ
ห้าสิบสี่แล้วก็ยังไม่ผ่านมีดยังยังได้อยู่
ห้าสิบสี่ไม่เคยผ่านมีดอ่ะ
โอ
ยั
้
ใช่
เอา
งหล่อเท่
คือคือ
ง่ายๆ
อยู่ตลอดเวลา
รอทำอยู่นะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบไม่ทำเนี่ยรอก็แบบว่าถ้าไม่ไหวก็
อ๋อ
ยืนถึงที่สุดเอาพูดง่ายๆเถอะ
ก็ต้องต้องต้องไปเที่ยวเกาหลีแน่นอน
เอาง่ายๆถ้าวันนี้
เออ
<laughs>
คุณเป็นคน Gen X คนเป็นคน
<laughs> ครับ
Gen X คุณเป็นคน Gen Y เอาง่ายฟังอัศนีวสันต์ฟังไมโครฟังแบบว่าดูพี่ๆต้องเจอมาตั้งแต่เด็กๆถ้าคุณเป็นคน Gen X จะ
เห็นแต่เด็กใช่
เอาเถอะอย่างน้อยกินลงแล้วขอให้กินคอลลาเจนเถอะ
คอลลาเจน
ก็
มันประคองไม่ให้เราเยิน
ใช่คือคืออย่ารอให้พังครับดูแลก่อนที่มันจะพังนะครับแล้วก็ ผิวจะนุ่มขึ้นเนียนขึ้นแล้วก็ที่สำคัญเออที่ชอบก็คือเล็บต้องต้องต้องตัดบ่อยขึ้นเนาะ
เล็บกับผมเนาะ ใช่
ตอนแรกก็
ยาว
ผิวเล็บ
ไม่รู้เออทำไม
เร็ว
ผม
ทำไมมัน
แข็งแรง
ผิวเล็บ
ใช่แล้ว
นะ
คือง่ายๆเราเชื่อว่าหลายๆคนผมมันจะเริ่มไปแล้ว
อ่า
มาดามขอบอกว่าตัวเนี้ยตัวเองมาทำเป็นส่วนหนึ่งเป็นคอลลาเจนที่มาทำพี่ส่วนหนึ่งเป็นพรีเซนเตอร์เขามาจากอันแรกมาปีนี้ปีที่สามก็เลยบอกว่าฉันไม่อยากขายแล้ว นอกจากทำให้มันดีที่สุด
อืม
อืม
ก็เลยเอาความเยอะของตัวเองไม่ว่าจะเป็นผมไม่ว่าจะเป็นเล็บไม่ว่าจะเป็นผิวไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนื่องจากว่าคอลลาเจนเนี่ยหลังอายุยี่สิบห้าปุ๊บมันหยุดผลิตแล้ว
อืม ค่ะ
อืม
ผลิตน้อยลงน้อยลงแล้วที่สำคัญตัวนี้มันพัฒนาสู่มาจากประเทศญี่ปุ่น
ใช่
เป็นคอลลาเจนจากปลาน้ำจืดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีส่วนผสมของคอลลาเจนจากปลาน้ำจืดมี
อืม
fish collagen peptide
เพปไทด์
แล้วก็ fish collagen tripeptide
ไทยเพปไทด์
แล้วก็ยังมีคอลลาเจน type two อีกนะพี่
นี่ rare มากนะแล้วแล้วแพงนะไม่ไม่ไม่มันไม่ใช่อันนี้คือไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็จะหยิบมาใช้นะมีมีมูลค่า
ถูก ถูก ฮะซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยเขาคอลลาเจนที่ดีเนี่ยตัวเองท่องมาตั้งแต่ขายของอยู่เนี่ยแหละ ก็คือตัวคอลลาเจนที่ดีมันจะต้องมีวิตามินซี
<laughs>
อืม
ถ้าคุณคอลลาเจนเปล่าๆมีวิตามินซีอย่ากิน
อ่าใช่
มันไม่ได้ช่วยเลยแล้วที่สำคัญตัวนี้ใส่วิตามินดีกับแคลเซียม
ดีสาม ดีสามแคลเซียม
เพราะมันตอบโจทย์คนสามสิบกว่าพี่
อืม
อืม
กินแล้วมีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
คืออย่างอย่างแรกเลยรู้สึกรู้สึกอย่างแรกคือชอบเรื่องผิว
ผิว
ค่ะ
แล้วก็กระดูกซึ่งสำคัญมากแล้วปกติอะเล่นกีฬา
อืม
extreme เล่นสเก็ตบอร์ดเยอะหัวเข่าชอบเจ็บ
เล่นกับลูกไง
อ
เออมันืก็
เออ
ม
รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้มันมัน
มันดีขึ้น
ไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ปกติ หนาวมากๆหรืออยู่ในสตูอย่างเงี้ยสักแป๊บนึงจะต้องต้องคอยนวด
ปวด
นี่มันก็รู้สึกดีขึ้นแล้วก็เอ่อที่ชอบมากๆเลยคือ
อืม ค่ะ
จริงๆแล้วทานแล้วก็แบบเหมือนคนชอบทักว่าทำไมอายุมันไม่ไปตามหน้าไม่ไปตามอายุเลยอันนี้คือชอบมากก็แนะนำนะครับว่า
อืมอืม
อย่าอย่าให้สุขภาพร่างกายผิวเราเนี่ยพังไปเดี๋ยวขอขอทำเองชอบทำ
นี่เอาเลยจ้ะ ค่ะนี่
จริงๆที่ชอบเนี่ยพกไปกองถ่ายด้วยใส่ได้หมดครับก๋วยเตี๋ยวชาแล้ว
ใช่
น้ำผล
ก็
น้ำ
น้ำผล
ไม้
ผลไม้ใส่ได้กาแฟก็ใส่ได้อืม
ไม้ก็ใช้ใช้ได้ทุกอย่างเลยฟินมากชอบมากไม่ต้องใส่เยอะนะครับเพราะว่าเวลาใส่เยอะเนี่ยครับช้อนเดียวพอเวลาใส่เยอะเนี่ยสิ่งที่เจอคือมันละลายยาก
นี่
ก็ใส่สักช้อนเดียวพอแต่ว่าน้ำอย่าใส่เยอะครับ ชอบแบบเข้มข้นหน่อย
นอนนี่ก็คืออย่างที่บอกเนี่ยแหละมันจะมีส่วนเกี่ยวกับไขข้อเราด้วยคือเราเอาง่ายๆตัวนี้มันจะเป็นช่วงช่วงต่อเนื้อออกปกระดูกของเราช่วงต่อเนี่ยมันจะไปทำให้เราเสริมดีขึ้น
อืมชอบมาก
แล้วก็แน่นอนไม่รับรองไม่มีกลิ่นคาว
อืมนี่
ใช่
คนแพ้อาหารทะเลทานได้
ฮะเพราะว่าเป็นปลาน้ำจืด
ค่ะ
ปลาน้ำจืด
คือจริงๆแล้วอย่างแรกคอลลาเจนอ่ะ test มาเยอะเออถ้าแบบว่า ไม่เถียงเรื่องความเข้มข้นทุกคนทำได้แต่สิ่งที่มาคือกลิ่นและความคาว
ฮะ อ่ามันคาว
อืมข่าว
ใช่แต่อันเนี้ย ไม่มีเลยอยากให้ดมมากค่อนค่อนข้างหอมด้วย
นะฮะเอาละอย่างที่บอกวันนี้พี่น้องชาวมุสลิมสามารถใช้กันได้ด้วยนะฮะเพราะเรามีเครื่องหมายฮาราน
ค่ะ
พี่น้องชาวมุสลิมสามารถใช้ได้ถ้าคุณ Gen X Gen Y วัยรุ่น วาย ทู เค ทั้งหลาย มันจำเป็นที่จะต้องกินแล้วล่ะฮะคอลลาเจน
ใช่น้องๆอย่ารอนะครับเริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่อายุน้อยๆดีกว่าแนะนำจากผู้มีประสบการณ์
เนาะ เมื่อก่อนมันกรอบเอาไงตื่นมาแล้วคุณกรอบแกรบกรอบแกรบหรือยังกดเข้าไปเนี่ยผิวมันไม่กระเด้งออกมาหรือยัง
<laughs>
อย่ารออย่างน้อยคุณเสียเงินพันกว่าบาทกินได้หลายเดือนคุ้มค่าจริงๆ
อืม
โอ้ย